ขามเทศ ไม้สอยก็ไม่มี อันนี้ดงโกโก้หรือปลาเนี่ย เขา ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ต้นตะขบอีกต้นหนึ่งนะครับทุกคนแล้วตอน
เดินชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง พี พี และซีมอน channel ด้วยนะครับ กดเลยกดเลย
ก่อนชมคลิปนี้เปิดเสียงให้ดังๆเลยนะครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะไปเก็บตะขบกัน อันนี้คือลูกสมุนของพี่ไม้นะครับ ส่วนนั่นคือลูกพี่ของคนนี้นะครับผม คนนี้คือใคร เก็บตะท้อนกันไหมเก็บเก็บเก็บไม่ใช่เก็บกระท้อนกันไหม เช็คกล้องแป๊บ ฮะ ไหน ไหน วัวครับ ทำไมเหลือจะสองตัว ทำไมวัวเหลืออยู่สองอ้อนี่สาม อุ้ยเยอะอยู่ แค่ตาผมไม่ดีแค่นั้นเอง เก็บตะครบไหนอะ <laughs> นั่นคือรถอีแท็ก ทุกคนเห็นไหม โอ้โอ้โอ้ นั่นคือรถอีแท็ก เมื่อกี้มานี่ เอารถอีแท็กให้ไปไหนแล้ว นั่นไงทุกคนรถอีแท็ก วันนี้เรามากันหลายคนและหลายตัวนะครับทุกคน เรามาสองคนสามตัวใช่ไหม มากันทีเยอะเกินไปไหม ไปดูอะไรขามเทศ คลิปนี้เราจะมาเก็บตะขบแต่เราไม่ได้เก็บขามเทศ ไม้สอยก็ไม่มี นี่ เดี๋ยววันนี้พี่มายจะปีนไปเอามะพร้าวให้นะครับทุกคนนี่บนนี้เลย <laughs> โอ้ย อันนี้ดงโกโก้หรือปลาเนี่ย เขา เฮ้ยกล้วยมันล้ม มีโจรปลาใช่ป่ะ โอ้ย ไม่ได้มาแป๊บเดียว โอ้ยเจอลูกแดง <coughs> โว้ลูกแดงทุกคนลูกแดง ลูกแดงๆคือลูกที่อร่อย ดูสิ นี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้ลูกนึง กล้องไม่เห็นอะ อ่ะ เอาไปก่อน นู่นมันนู้น
ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ตรงนี้ทุกคนเห็นแล้ว โอ้ ลูกแดงดกมาก โอ้ยโอ้ย วันนี้มึนหัวแน่ เฮ้ยลูกนั้นพี่ขอได้ไหมลูกที่หมาเก็บเมื่อกี้นี้ มันยังไม่ตายจริงๆด้วยพี่ไม้ตอนที่มันอยู่ข้างล่างตรงนี้
ก็มันยังไม่ตาย ยกขึ้นมาดิจะได้
อ้าวแล้วจะดึงทำไมบอกไปกินกิน นี่ไงลูกแดงตรงนี้หนึ่งลูก ไหนไหนไหน สิ่งที่พีที่มาจับแต่ว่า แทนที่จะมาเก็บข้างล่างนะยังจะปีนขึ้นไปข้างบนอีก ถ่ายปลาทำไมครับต้องถ่ายข้างบนนะสิครับ เอาเลย เอาดิ วางมาเถอะ ตกก็ค่อยเก็บไม่เป็นไรหรอก วู้โอ้ วันนี้เราจะมากินแอปเปิลแดงนะ เอ้ย ลงไปแล้วหนึ่งลูก เก็บได้เก็บได้ยังไงเราก็ต้องไปล้างอยู่ดี ไม่อยากกินหนอน น้ำมูกไหลแล้ว
ดูสภาพเด็กเก่งนะคะ ได้ขึ้นไปปุ๊บกิ่งหักเลย
นี่คือ ประวัติศาสตร์โลกนะคะใส่ชุดนอนปีนต้นตะขบ ไม่กล้าขึ้นแล้วอะ ไอ้แค่กิ่งเนี้ย
เฮ้ยไม้มันล้มไปแล้วนี่
ใช่ไง เราจะปีนให้ดูนะ
มันหัก มันจะหักนะ
ผมปีนไม่ขึ้นอะ ทุกคนมันบวมอะครับ
กิ่งนั้นมันจะหักอยู่นะ
ไหนอะ ไหนอะลูกอมชมพูอะ
ลงมามาเดี๋ยวเก็บเอง
นี่พี่ไม้เอาเลยอมชมพูอะ
อุ้ย
โอ้พอแล้วครับแค่นี้พอนะครับทุกคนแค่นี้ก่อนจะตกอ้าวโอ๊ย ไม่น่าขึ้นไปเลย คือเรามีสิ่งที่อันตรายกว่าการมีตะขบและลมนะทุกคนนี่ อย่าสูมเข้าไป อย่าสูมเข้าไป เห็นไหม ไม่เห็นไม่เห็น เห็นเลยไหมครับทุกคน ตรงไหนนะ นี่ตรงนี้ทุกคนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ทุกคนตรงนี้ตรงนี้ หลังผึ้ง <laughs> ฮะ ไม่เคยเห็นไงก็เลยบอกว่ารังผึ้งเราจะซูมตอนทำไมล่ะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ต้นตะขบอีกต้นนะครับทุกคนแล้วตอนนี้มีลูกสมุนของพี่มา เจ้าหมาหน่อย เอ้ย ฮู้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  หมาวิ่งตามมาเราก็วิ่งเร็วกว่าหมา ไปเร็ว ฮู้ ฮู้ ต้องสั่น กระโดด ว้าไปอีกต้นหนึ่งเลยครับคุณ ว้าสิ เอาใหม่ ทิ้ง เอาใหม่ ทิ้ง อีกต้นหนึ่งทุกคน ไม่มีแล้วมั้งเมื่อวานพี่ไล่พี่เก็บหมดแล้วมั้ง มีไหม
ตรงนี้ เหมือนจะหมด
อุ้ย กระป๋อมกิ้งกา ดูสิ
อะไร
กิ้งกากิ้งกา
ไหนวะ
ในกล้องในกล้อง กิ้งกา ทะเลทราย เวอร์ไปหรือเปล่า มันอยู่สูงๆหมดอะ อ่ะไปแล้ว
นั่นนะ
ไหน
เนี่ยกิ่งตรงเนี้ย
ไม่เห็น ไหนวะ ไหน อุ้ยเข้ามาแล้ว อ้าวใบไม้ติดเลย โห
เนี่ยกิ่งเนี้ยพี่กิ่งเนี้ยข้างนอกอ่ะสองลูก
โอ้ยพี่ติดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยพี่ติดปลาทุกคน พอยังเนี่ยมันหมดแล้วมั้ง
ยัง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 ไม่หมด
ยังอ่ะ มันอยู่บนบนหมดเลยนะ
เราปีนได้นะ
ว้าวน่ากินจังเลยกินหมดคนเดียวเลย เอาเลยเอาเลย ตรงนี้เราจะเอาตะขบไปเก็บก่อนนะทุกคน เดี๋ยวตัดไปตอนกินตะขบเลยนะครับ ตัดไปตอนกินตะขบเลยยู นี่ไงทุกคนตะขบเราจะมากินตะขบก่อน อือหือ อร่อยมาก กินแค่เนื้อนะทุกคนไม่กินเปลือกมันออกจากจอ
พูดถึงว่ากินอะไรเหม็น
อืม อืม แล้วคายเปลือกออกมาทิ้ง
แล้วก็กินเข้าไปใหม่
แล้วก็กินเข้าไปใหม่
แล้วใครเบื่อออกมาดูแล้วก็กินเข้าไปใหม่
ๆกินเข้าไปใหม่ที่รอบนี้สลับกัน เป็นลูกเศรษฐีลูกเศรษฐีสิบบาท
เศรษฐีหมื่นล้าน
สิบบาท
เดี๋ยวพี่จะเป็นเองบอกไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่จะเป็นเองบอกไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่จะเป็นเองบอกไปก่อนเลย
กี่โมง
ไม่โม้
คุยโม
พี่จะเป็นเอง
พี่ทำไมคุณพี่พี่เหลือนี่ทำไม
สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วครับทุกคน
แสบแก้วหู